ข้าพุทธเจ้า นายกัมพล ตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา คณะผู้บริหาร พนักงานและบริษัทในเครือ ตลอดจนพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่มาพร้อมเพรียงกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้นในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม
นพภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกวรมจักริน พระสยามวิน พระยศยิ่งยง ทรงพระเจริญ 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 เป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเลยนะครับสำหรับช้างแสนรู้ของเรา
ค่อยๆวางพวงมาลัยลงไป เป็น ของเรานะคะก็จะมาแสดงความสามารถพิเศษอยู่บริเวณลานจุดเสื้อ
นอกจากนั้นก็
อง